อุ้ย
<laughs> ไปแล้วเหรอไปแล้ว
ไม่ทันอะ
อืม
แม่งมาลงมาเอาการ์ดตี้หนึ่งว่าเปล่า
เดี๋ยวมันต้องมีมาแน่เดี๋ยวพี่ไปดักข้างหน้าหาระเบิดไปวางก่อน
มาเปล่าวะมันยังอยู่ในห้อง
อืม
ไปแล้ว
หาระเบิดก่อน ระเบิดอยู่ไหน
มาปะ ไม่เหมือนจะมาว่ะ
มาปะ
ไม่มา
จานข้าวหมานี่พอไม่ต้องการนี่เกลื่อนพอต้องการนี่ไม่มีเลย
มันได้บานหนึ่งอะวางในห้อง
เหมือนเหมือนเหมือนไปนะเหมือนไปนะ
มารอแม่งมึงมามึงมาดิ
มันน่าจะวิ่งไปปะ เนี่ยมันขับฮอมาแล้วแหละ เนี่ยตีมันตีมัน
มึงโดนแน่
เฮ้ยมันโดดมันโดดมันโดด ซ้ายมือพี่จุนอะตัวนึง สวยสวยการ์ดการ์ดการ์ดอยู่ในนั้นแหละ
ไปไปได้เดี๋ยวผมไปแคมป์ให้เฮ้ยติด
ไม่ตัวครับ น่าจะได้สองการ์ดเลยมั้งมันไปเอาการ์ดได้นั่นมา specialist
เจอป่ะเจอการ์ดป่ะเนี่ยเจอแล้ว
อยู่เฉยๆก็มีคนเอาการ์ดมาให้
ไม่ได้เปลี่ยนเลยระบบระบบ
ได้เปล่าเนี่ยกะขวาเปล่าเนี่ยเนี่ยเออ specialist
เนี่ยได้ perk ได้ perk ได้
โอ้โหหวานเจี๊ยบ ขอบคุณนะครับ
ข้างในมี perk ข้างในมี perk
อย่าลืมเก็บ perk นะครับใครยังไม่เก็บ
มันมาแล้วมันมาอีกแล้ว
อ่ะ
เอออยู่นี้
เกาะแตกอีกสัส ตึมเลยอะข้างบนอะ เอาเรียบร้อย
หมด <laughs> โคตรปั่น
ที่ยังมี
อยู่ๆก็มีคนเอาการ์ดมาให้
อุ้ยลอง มีคนแอบท้ายผมอ่ะ
มีคนแอร์ไต
อุ้ยระเบิด
ข้างหลังมีใครดักรอ อ๋อเต็นท์เต็นท์
ผมเปิดอยู่ไว้เปิดอยู่
เต็นท์เต็นท์น่ามาเต็นท์น่ามา
เฮ้ยมามาปืนใหญ่ปืนใหญ่ละ โดดมาครับ
ต่อแตกอะ
โอ้ไม่ทำเลย
ขึ้นขึ้นไปหลอยคนหนึ่ง อยู่ตรงนั้นเต็มเลย
โอ้โหมีแอร์ไตนี่หว่าเลย
นี่มันหนีเหรอวะ
หมดเลยครับ
มันขับรถหนีไปแล้ว
อย่างไว้เนี่ย
ไอ้เวร
ตั้งหลักเหรอ
วิ่งหนีไป control หน่อยวิ่งหนีวะ โอ้ยมันยิงมา
Loadout drop headed your way. Hostile mosquito is online.
เดี๋ยวกูซื้อกูซื้อนี่ก่อนนะใต้ก่อนอ่ะ
พี่ดูลอง control ยิงไหม
เข้าเข้า control
ป่ะป่ะ
ที่ป้อมปราการก็ยิงเลย ไม่ใช่เข้าเลยเดี๋ยวแต่
ผมล้อตีนะผมล้อตีนะ
ดาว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 
ข้างบนใช่ไหมไปไหนละจ๊ะข้างล่างครับหลังรถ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 บัสเอ้ยนี่ยิงโชว์
Confirmed. We located the rest of them.
ตรงเพื่อนอ่ะ
แบบเต็นท์เต็นท์หรือเปล่า
เออข้างบน
โอเค
แถวถนน
ป้อมปราการ
เดี๋ยวผมไปตายฮะ
ถนนผมไม่เห็นแล้วน่าจะขึ้นไปข้างบน
โดนตัวเองไปเนี่ยเต็มเต็ม
ได้มีคนอยู่
เฮ้ยโดนโดนโดนไอตัวเดิมตัวเดิมน้องชมพู
ดาดฟ้าปะวะ
Good kill.
ตายละตัว ตายละ
Marking the rest of that squad on your tac map.
ข้างข้าง บ้านแบบ
Get hunting.
คนเห็นไหมว่าไง
ล้มล้มล้ม
Target down. Marking the rest of them.
คูครับคู
ข้างบนสองตีสองตี
น่าจะกระบอง
Gas is closing in.
โอ้โหเยอะยิงมั่วเลยมีคนมาครับเอ่อประภาคาร
Squad made it to the safe zone. twenty-five are still active in the A O.
บ้านบ้านนั้นดาวบ้านนั้นดาว
Dropping into the area. Watch the skies.
คุณ คุณยุทธขอเงินหน่อยครับเดี๋ยวผมไปซื้อให้ ชิบหายละ ทิ้งเงินให้ผมนะเดี๋ยวผมไปซื้อไอ้แอร์ไตให้
เออ
แอร์สไต
Copy that. Mortar strike inbound now.
มีไหมครับไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีคน คนคุกมีคนคุกมี ทางกำแพง
Hostile airstrike near your location.
โดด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 
Copy that. Phoenix two three is on station. Strike inbound. No effect on target.
โอ้โห
อ่ะ
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
ไอ้ ไม่หันมายิงกูตายเลยทีนี้ โทษโทษ ให้ลืมพื้นกัน
Got a loadout drop inbound.
โอ้หลังก็มี
ผมเราไปเราไป
Kill confirmed, and we located the rest of them.
ร้านค้าป่ะครับ
Get ready. Resurgence window's about to close.
รู้ว่าหล่นเลย
Marked remaining operators from that squad.
ตกใจป้า
Hunt them down. Kill confirmed. We located the rest of them.
มันเงียบๆมันไม่ค่อยนัวเลย
Gas is moving.
มีคนโดดมาหา
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ทำ เพื่ออะไร
Get your squad to the safe zone. No one gets left behind.
ที่ไหนที่ไหน
อยู่ในบ้านอะ มันยิงกันนัวเลยเนี่ย
ดูตองผมลง
Good kill.
เยอะ
เออ
ตาย
Marking the rest of that squad on your tac map.
<laughs>
มันยิงกัน พี่ก็ยิงกัน
Go get hunting. An enemy squad's hunting you. Stay sharp.
ตกใจ
ผมดูในคุกให้
เออลานฮอครับลานฮอ
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
บ้านนี้มีครับ
ห้องน้ำตีหนึ่งห้องน้ำตีหนึ่งห้องน้ำตี
Resurgence has been deactivated.
หนึ่ง
This is the end game.
ข้างล่างมี
ใช่ห้องน้ำตีหนึ่ง
โหโล่
กระบอก
ครับ
กำลังจะขึ้นดาดฟ้ามาตีหนึ่ง
You're in the top ten.
มีตัวมีตัว
Keep knocking them out.
เต็มที่ตรงนี้ใช่ใช่มีเสียงอยู่
อ๋อ
Friendly Guardian is active. Friendly Guardian inbound.
ขึ้นไม้จะขึ้นไม้
You're losing ground. Move it.
ผมเปิดอยู่ฮะ
Friendly precision airstrike inbound. I see an enemy. All squad members are in the safe zone.
Requesting recon flyover.
อุ้ย
ข้างล่างแทงน้ำตัวหนึ่ง
Requesting fire mission. Target marked.
Copy your mark. Mortar strike inbound.
อุ้ยโดนตัวเองเต็มเต็ม
Our Guardians lost power.
มันจะขึ้นมา
ผมผม
ใต้ตีนใต้ตีนเลย
โอเค
วิ่งวิ่งอยู่สายนะ
ลงคนละฝั่งวะล่ะคุณยุทธ
แต่นะ
อุ้ยเหี้ยเต็มเลยเต็มเลยผมผมโดดโดด
เต็มห้องเลยอ่ะ
ผมโดดเช็คมันเต็มห้องเลย
Moving in.
ใจเย็นใจ
เต็มห้องเลย
เอาเหรอ
Advise you head to the safe zone.
มันต้องโดดอ่ะ เรายิงมันได้อยู่อ่ะมันต้องโดดหน้าต่างอ่ะ
Moving. Don't count me out.
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไม่ลงละ
โดดแล้วโดด
Running on fumes.
แอล จี
เหลือ
อันไหนครับเนี่ย
อ่าสามตัว ซื้อปะหน้าร้าน
หลังกล้องครับ
Squad's in the top five.
ลอยไหมครับเนี่ยลอยลอยลอยสองตัว
รอรอ
Hostile located.
ไปกันต่ออุ้ย <laughs> ในห้องครับ
ตัวไปกระโดดข้ามหน้าต่างมาดี
Contract was compromised. Stand down. Gas is inbound.
สวยครับ
สวยครับ
สวยครับสวยครับไม่เสร็จเล่นไปก่อนนะเดี๋ยว